ทุ่นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องตกได้เฉพาะไม้ตายปกติผมก็ตก balance ครับแต่แบ่งตะกั่ว เห็นไหมเห็นถอนไหม
เรื่องหลิวครบจบที่ เอส ที
เห็นไหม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 อย่างเงี้ยชัดๆอย่างเงี้ยเอาชัดๆ
ถ้าเป็นอ่ะถอน นะ
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายทำกัน วันนี้เราอยู่ที่บ่อ stfishing นะครับพระรามห้าซึ่งวันนี้เป็นวันลงขันนะครับวันนี้เราจะมาขอความรู้ กับน้าป๊อปนะครับซึ่งเป็นแชมป์ปลารวมอยู่หลายสนามเลยนะครับดังนั้นวันนี้เราจะดูเทคนิคการตกของ น้าป๊อปนะครับซึ่ง ผมแนะนำแกมานาน <laughs> โม้ไว้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวดูเทคนิคของพี่ป๊อปกันแต่ตอนนี้ผมขอลองตกเทคนิคของพี่ป๊อปดีกว่า แต่วันนี้เราจะมาดูพี่ป๊อปบังคับให้ตกอะไรดีไม่ตาย
อ๋อวันนี้จะ
อยากทำแล้วอ่ะ
ตกไม้ตายแบ่งตะกั่วนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
พบกับวันสบายสบายสไตล์ Earth Day นะครับก็ขอบคุณ สาวก Earth Day ที่เข้าร่วมรับชมนะครับ สาวกเทพเจ้าของเราครับ วันนี้เราจะมาสอนเทพเจ้า
เฮ้ยไม่ใช่สิพี่พูดผิดอย่างที่ผมเคยสอนพี่ไว้เออพี่พี่
อ๋อ
ผมให้พี่แนะนำอย่างที่ผมเคยแนะนำพี่ไง
อ๋อ เขาล่างบทให้ผมละ
<laughs>
อยากได้ความรู้ครับ อ่าไม่ไม้ตาย บางคนบอกว่าไม้ตายเกาหลีแต่ เนี่ยลักษณะทุ่นนะครับแต่ทุ่นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องตกได้เฉพาะไม้ตายปกติผมก็ตก balance ครับแต่แบ่งตะกั่ว เพราะอะไรถึงแบ่งตะกั่วถ้า balance อ่ะมัน มันจะค่อยๆรวยลงเอ้ยเขาว่าอะไร
โรยโรย
โรย
รวยลงเลย
พูดไม่ค่อยชัด
รวยลงไม่ค่อยดีนะต้องรวยขึ้น
อ่า คนจีนชอบนะแบ่งตะกั่วแล้วตก balance อ่ะ อาจจะเป็นชิ่งเอ็นนะครับแล้วค่อยๆลงแต่การตั้งก็จะตั้งหนึ่งสามหรือว่า ต่ำกว่า หนึ่งสามเนี่ยคืออ่ะหางทุ่นเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามส่วนอ่ะหนึ่งสองสามนี่ใช่ไหมประมาณนะครับ ก็ประมาณเนี้ยถ้าตั้ง balance ใช่ไหม
อืม
หรือว่าต่ำกว่าหนึ่งสามก็ประมาณเนี้ยคืออาการอ่ะคนที่เคยลอง ตก balance ด้วยทุ่นลักษณะเนี้ยนะครับ ก็จะมีอาการที่นุ่มนวลกว่าผมบอกไว้เลย แต่ส่วนมากเขาก็จะตกไม้ตายกัน แต่บ้านเราอ่ะ ก็ชอบตกไม้ตายแหละแต่ผมอ่ะแต่คนจีนก็ชอบตก
อืม
balance อย่างนี้นะ
อ่า
อ่ะแต่การเซตทุ่นเนี่ยวันนี้เรามาพูดถึง อ่าไม้ตายเกาหลีนะครับลักษณะทุ่นนะครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อน คือคนที่สอนผมอีกทีก็คือให้เครดิตเขาก่อนเนาะ อาจารย์แอดของหลิวล้านนา แนะนำเลยเดี๋ยว Facebook ขึ้นตรงหน้านี้ถ้าใครอยากสั่งทุ่นก็ไปสั่งเขาคือคนสอนอันนี้เรามาต่อเขาอีกที อ่ะก็จะมีความยาวของหางทุ่นนะครับเอ้ยขาทุ่นแล้วก็หางทุ่น อันเนี้ยสังเกตไหมลักษณะทุ่นเขาเป็น ทุ่นดอกอ้อครับดูดิผมไม่โป้งมือดูดูดูเทียบกับไม้โป้งมือ
อืม
เนี่ยเขาเป็นทุ่นอันนี้แนะนำทุ่นนะครับ ทุ่นตัวทุ่นเนี่ยก็จะ เป็นทุ่นดอกอ้อที่ปอกเปลือกครับต้องการความเบาแล้วก็กินตะกั่วเยอะ ทำไมอ้อดอกนี้มันดอกใหญ่จังสังเกตไหมเนื้ออ้อเขาใหญ่มากก็คือเป็นอ้อภูเขาแหละแล้วเขามาปอกอ้อไม่เสลียงครับ ไอไอตกไม้ตายเนี่ย มันใช้ได้ดีคือที่ผมใช้คือน้ำลึก
อ่า
อ่ะอย่างคลื่นลมมันสู้คลื่นลมได้ดีนะพวกไม้ตายเนี่ยนะมันไม่เหมือนแบบถ้าน้ำเดินพวก balance มันจะไปใช่ไหม ไอ้ไม้ตายมันจะยึดอยู่ตามธรรมชาติตามอะไรตามบ่อแข่งเราเอามายุกใช้ประยุกต์ใช้ตามบ่อแข่งได้ เช่นในกรณีที่ปลาส่งเยอะๆไม้ตายปกติตั้งกี่ข้อแค่สองข้อปลาย
อ่า
สองเขาจะตั้งแค่สองข้อปลายครับหรือว่าข้อเดียว
อ่า
แต่ถ้าไม้ตายเกาหลีผมตั้งนี่ ตั้งขนาดนี้เลยเพราะว่า บ่อส่วนใหญ่ในกรุงเทพอะปลาเขาจะเยอะอาการชนทุ่นมันจะยวบยาบยวบยาบแต่ถ้าเป็นไม้ตายธรรมดา ชนปุ๊บหายเลย
อืม
อันนี้คือข้อดีของไม้ตายเกาหลีที่สามารถเห็นได้ชัดว่าปลาชนหรือปลาเนี้ยจังหวะชนมันเห็นได้เยอะกว่า มุมมองมันได้เยอะกว่า อ่ะการ
มันก็เลยต้องเป็นดอกยาว
ใช่ ยืนน้ำดีขายาวหางยาว ข้อได้เปรียบของไม้ตายเกาหลีคือตรงนี้แต่ถ้าบ่อไหนเชี่ยวๆแล้วตกแค่สองข้อสามข้อข้างบนได้ ยกหน่อยวัดอะไรเลยแต่กรุงเทพเนี่ยที่ผมตกกันเนี่ยคือปลาเขาเยอะบ่อไหนก็เยอะผมก็ต้องตั้งข้อสูงเพื่อการที่ปลาชนเนี่ยลักษณะปลาชนเนี่ยจะยวบขึ้นยวบลงเราวัดไม่ได้ครับถ้ายวบขึ้นยวบลง อ่ะการตกที่จะวัดได้คือหนึ่ง ตอกแรงๆปึ๊กสองทุ่นเดินเดินหนีเลยทุ่นเขาจะเดินเดินเดิน สามถอนสวยๆช้าๆเนี่ยครับ
อืม
สามข้อลักษณะ
ไม่มีอาการฟุบฟับ
ฟุบฟับอย่าไปวัดเลยครับเอาชัวร์ๆดีกว่าปกติก็ไม่ค่อยจะวัดกันอยู่แล้วกอดอกวัด
อืม อืม
เหมาะเหมาะกับสไตล์แบบ สบายๆสบายๆ
อ่า
กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน
yes
เอ้ย
<laughs>
Earth Day อ่ะผมก็อธิบายลักษณะของทุ่น การตั้งทุ่นตั้งยังไง
อ่า
ตั้งไม่ตายนะฟังให้ดี ผลรวมหมดช่างหมดโยนลงน้ำหมดรวม อะไรนะ ตะกัวแกนตะกัว
อืม
รวมลูกหมุนตัวเบ็ด โยนลงน้ำทั้งหมดสายจมน้ำทั้งหมด ครึ่งข้อแดงบน ครึ่งข้อแดงบนนะ
อันนี้คือชุดนี้ยังลอยลอยยังไม่แตะพื้นนะ
ลอยทั้งหมดอ่ะไม่แตะลอยโยนลอยลงน้ำให้จบที่ครึ่งข้อแดงบนเวลาตก ปลาน้อยๆตกสามข้อพอปลาเยอะๆกลัวมันชนตกเยอะๆตกเจ็ดข้อได้เก้าข้อได้เอ้ยใช่วะหนึ่งสามห้าเจ็ดเจ็ดแปดข้อได้
อ่า
การการชนจะได้ไม่หลอนถ้าตั้งแค่เนี้ยวูบวาบวูบวาบ
อ่า ร้อน
หลอนวัดเกี่ยวแล้วก็ลูกหมุนเนี่ยเบอร์สี่เบอร์หกเบอร์เล็กไปเบอร์สี่เบอร์หกเบอร์เล็กไปทำไมเวลาเวลาโยนลงน้ำปุ๊บตะกั่วลงก่อนปุ๊บ ถ้าเบอร์เล็กไปพลาดอย่างนี้ตัวตัวเล็ก
อ่า อืม
ชนชนหลอนวัดเกี่ยว ถ้าใหญ่ให้มันหลังตึงหน่อย
อืม
อย่าถอยล้ำหน้าอย่าถอยล้ำหน้าถอยล้ำหน้า
อ่าแล้ว
ดึงมาถ้าดึงมาเอียงงี้
เจ
อะไรเต็มระบบเกี่ยว
ใครเจ <laughs>
ตั้งตรงๆตั้งตรงๆ อาการนี่ปลากินยกถอนวัด ค่อยค่อยลากจม ต่ออะเขาว่าอะไรวะเดินเดินเดินอย่างนี้
ตอก อ่าเดินเดิน
ค่อยๆเดินอย่างนี้เดินทุทุกินแล้วคาบเดินอย่างนี้วัด
อ่าทุน อ่าทุนทุนทุน
ตอกแรงๆตอกแรงฟุบแรงๆนะไม่ใช่ยวบไปยวบมายวบไปยังไงไงเนี่ยเฮ้ยน้องวันนี้อย่ามองเนี่ย เนี่ยนะเราตั้งอย่างนี้นะ ถอนฟืบช้าๆเงี้ยวัด เดินชืบวัด ตอกฟุบ วัดให้อย่างนี้ไม่วัดยวบขึ้นยวบลงอย่าเพิ่งวัดใจเย็นๆใจเย็นๆรอนิดนึงรอนิดนึงจำที่สอนได้ไหม
ไม่ใช่แบบนี้ผมสอนพี่สิเออเราคุยกันไว้อย่างนั้น
อ๋อ ไอเกมปลารวมแดกมาทั่วประเทศแล้วหายเรื่องโม้เนี่ย
<laughs>
แดกมาไม่รู้จะแดกยังไงแล้วเนี่ย ไอ้นี่เรื่องจริง สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูการตกกัน
อ่ะไปไปดูหน้างานดีกว่า
ดูลักษณะการกินของปลา
เหมือนที่ฟุ้งเอาไว้ไหม
เฮ้ย เร็วเร็วเร็วพวกรออยู่
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Earth Day ได้แล้ววันนี้กับหมวก Earth Day
นี่
มีอะไรอ่ะ ซีแลกอ่ะ
คนแดกได้ปลาก็ต้องแดกได้
มันคืออะไร
เฮ้ยมึงถ่ายจริงเปล่าเนี่ย
ถ่ายดิ แต่อาจจะไม่เอาลงนะโอ้ใส่เวย์โปรตีนด้วย
ใส่เวย์โปรตีน เออปลาบ่อนี้ต้องบำรุง
นะ
อันนี้
เดี๋ยวมันมีก้างมาทำไง
เฮ้ยหอมมากเลย นี่ดมดิหอมโกโก้
อืม
ดูดิหอม
แล้วถ้าซื้อโอวัลตินมาก็ได้อย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้
เนี่ยมันจริง
แดกไม่แดกเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ว่าไม่แดกไม่ว่าแดก ใส่แม่งเลยใส่เวย์โปรตีน นี่ปลาได้แข็งแรง
ๆอืม อืมใส่จริงด้วย
ใส่จริงอะพูดเล่นทำไม นี่แกะถุงใหม่เนี่ยฉีกแปะเมื่อกี้
อืม พักเดียวเงียบกริบนะ
ไม่เงียบหรอกตรงเนี้ยโอ้โหปลาเยอะ
เฮ้ย อ๋อแล้วทำไมต้องใส่มารูคิวด้วย
ปลาเยอะ ไม่รู้เขาบอกมันแตกๆชอบอะไรที่มันแตกๆเวลาเสร็จแล้วมันก็จะแตกตัวดีไง
อืม นะ อ๋อ
เฮ้ย เขาให้ดูการตั้งทุ่น
งั้นแหละ
ผสมทีแม่งกะละมังข้าวหมูเลย
ผ ผสมไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ใช่แล้ว เออเมื่อกี้พี่สอนชิ้นเกี่ยวไปแล้ว
อ่า
พอดีพี่ไม่ได้เอาไอ้กระโหลกมาไง
อืม อืม
การเกี่ยวเนี่ย การเกี่ยวเนี่ย
ไม่พี่จะ
ไม่ใช่ พี่บอกให้ อันนี้เวลาเซตอะให้มัน
อืม
ล็อกตลอดนะ อย่าให้มัน stopper เลื่อน ให้มันล็อกอยู่ประมาณนี้ประมาณคืบนึง เกี่ยวเนี่ย อย่าให้ตัวเกี่ยวช้ำเยอะเพราะว่าเนี่ยมันเป็นแพถ้าบีบปุ๊บแน่นเป็นไตเลยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ฟูมาก เนี่ย แต่ถ้าเป็นกะโหลกอะ พี่ถ้าเป็นกะโหลกอะพี่จะใส่กลางบีบใช่ไหมแต่เนี่ยแพเรา
อืม
ใส่
อืมอืมให้เป็นให้เป็น
ให้ให้อยู่ข้างล่าง หรือไม่อย่างนั้นก็จับจีบจีบจีบข้างบนแค่นี้ให้ข้างล่างมันฟูได้แค่นั้นเองสองอย่างแค่นั้นเอง
อืม
แต่ ตอนนี้เราอ่อย
อืม
อ่อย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 ทิ้งไปเลยสิบเมตรนี่ทิ้งไปเลยเฮ้ยเนี่ยทิ้งไปเลยสิบเมตรจัดการ
อืม อืมโอเค นี่นี่ถ้า
คือน้ำหนักมือบางทีการบีบเหยื่อเนี่ยก็สำคัญนะ
อืม
บีบแน่นไปอย่างผสมเมื่อกี้พี่ผสม ลำ
แต่แต่อย่างเงี้ยแตกพี่
แตกไหม
แตกแต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผม
อ่ามันอยู่ที่น้ำหนักมือด้วยนะ
อย่างเงี้ยแตกแน่
อ่าถ้าคนไม่เคยไปบีบแน่นเป็นไตไม่ได้
ไม่ได้อันนี้แตกแน่
อ่าถ้าแตกโอเค
เนี่ยควรควรจะต้องเปลี่ยนเหยื่อมั้ง
อ่า อ้าวเปลี่ยนดิรอมะเขืออะไร
อ้าว
เอ้าไปกินตอนไหนไม่รู้เอ้า เฮ้ยมันมันจะเปลี่ยนไหมเหรอ
เปลี่ยนจะเปลี่ยนไม่ได้
จะยกเบ็ดติดเฉยเอิร์ธยังไงวะ
ไม่ไม่น่าจะเกี่ยวมั้งเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวพี่ตักให้ ตะลิ่งมันสูง เอิร์ธพี่จำได้เอิร์ธยกเบ็ดนะ
ใช่
เฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรเอิร์ธ อีนวลเหรอ เฮ้ยนวลว่ะนวลนวล นวลหรือยี่ เฮ้ยยี่ยี่
กินปากป่ะ
เต็มปาก เฮ้ยใช้ลองได้ป่ะ
กินปากก็ได้ช่างเลยครับเฮ้ยได้พี่ได้
อ้าวเอิร์ธเดย์ earthday ต้องไปแล้ว
บอกแล้วตัวหนึ่งต้องมีผล ไม่รู้ไม่รู้ปลากินตอนไหน
อ้าว earthday ไปช่างเลย อ้าวสวิงก็ไปไหนล่ะมาแล้วมาแล้ว
ปลา ปลา ปลามันกินตอนไหนวะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธยังไม่รู้ปลากินตอนไหนครับเอิร์ธยังไม่รู้
นะเอิร์ธ
เก้าศูนย์เนี่ยไซเอก
ไปเลย มีอะไร ว่า
หนึ่งสามสาม
น่าจะฆ่าไปตั้งแต่ตอนยุคแรกแล้วครับ
เออแล้วมันไม่ไปไหนนะ
ใช่
นะ
ยกอ้าว
เอาติดแล้ว
นี่เลย
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอิร์ธเอาใหม่เอาเอาอยากเห็นอาการทุ่นแบบสวยๆแค่นั้นเอง
เอาไหมไหม จริงๆที่เลือกมา จังหวะแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเหมือน งานแข่งด้วย
หน้าเกมเลย
อาการใช่อาการ
หน้างาน
อาการของปลามันจะไม่เหมือนตกเล่นนะ
ใช่เราจะดูว่าคนอ่อนๆเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
อ่า
เพราะว่าคนข้างๆเขาวัด
โอ้ยเขาเอาอีกแล้ว เขาเอาอีกแล้ว
แต่คนนี้
ใจเย็น
กินตอนไหนไม่รู้ คือมันน่าจะกินแล้วแหละแล้วมันถอนคาวนๆอยู่นั่นน่ะ
อ่า
มันไม่ไปไหนเลยนะ
ใช่
ปกติมันคาบหายไปแล้วยูโซะ
เนี่ยหลอกให้เราอ่อยเหยื่อให้เนี่ย
เฮ้ยมันต้องได้สักตัวดิวะ
แล้ว แล้ว แล้วอ่ะ แล้วปลาปลา
นี่ไว้ไว้ตรงไหนไว้ในถุงเบ็ดเนี่ย เกี่ยวไว้ให้หมดละ
เนี่ยปลาเข้าก็ไล่หลอกจากที่นั่งไง ไม่ไม่เป็นคนแบบนี้
วัดไม่ไหวจริงๆนะพี่อยู่หัวบ่อพี่วัดไม่ไหวจริงๆนะลงไปเอาลงไปเอาเลยอะ ปลานิลทั้งนั้นเลยอะตรงนั้นอะ นี่ไงนี่ไง ปลาลอยก็เก็บข้างบน
นี่ตกปลาลอยบันเทิงไปแล้วเนี่ย
เออมียวบยวบอะไรวะอะไรวะโอ้ชนเดี๋ยวยัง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 อีกหน่อยอีกหน่อย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยมันชนมันกดไป
มันอยู่ขนาดนี้
ไม่ใช่
ก่อนไงแล้วมันก็ค่อย
มันไม่ชัดไงแต่มันก็ไม่วันนี้ยังไม่เห็นอาการชัดเลย
โอ้อย่างแม่สีเนื้อลงไปตอกลงไปตอกอะโหมัน ปลาเล็กตอกยังมันเลย
นี่เมียชน ยกหน่อย ตกทีนี้นี่ต้องใจเย็นมากเลยนะ
แนะนำไม่สำหรับคนใจร้อนนะ
หรือถ้าเทาะ
แต่ตอนมันเข้าแล้วบ๊อบตกแบบ
อ่ะ
เละ
มันมาก
อ่ะเนี่ยเนี่ยปลากินละดูดูดีๆดูดี ดูดีๆปลากินแล้วเนี่ย
อืม
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย เพราะไม่รู้ว่าเราก้อนใหญ่ไง โอ้โหเยี่ยมโดนตัวเบ็ดหรือยังวะเอิร์ธ
นั่นน่ะดิ
เอิร์ธเอิร์ธยังไงเอิร์ธยังไงเอิร์ธยังไง ก้อนเราใหญ่ไงพี่ไม่รู้ว่าเอิร์ธบีบยังไงใช่ไหมเดี๋ยวพี่ตักให้ เอิร์ธยังไง
เป้าท้องเลย
เอิร์ธยังไงกูว่า
เออท้องเลย เออยังไงเออท้องเลย
เห็นไหมคือด้วยความที่อาการมันไม่ชัดมัน
เออ
เพราะว่ามันก้อนบีบใหญ่ไง
เอิร์ธยังไงเอิร์ธท้อง หาพ่อเด็กด่วน
สนุกจริงๆคลิปนี้ เอาชัวร์ๆเอาเพราะว่าอาการอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันมันบอกไม่ได้มันก็กดไปกดมา มันไม่ชัวร์ใช่ไหม
เออลงไป
อ่าพี่ป๊อปลองตกกันอ่ะพี่ป๊อปลองตกกัน
เอาเหรอ มึงจะขยี้กูเลยใช่ไหม มึงจะขยี้กูใช่ไหมเอิร์ธ
<laughs> ถึงเวลาผมแล้ว
อ้าว
มันคูณธรรมดา สามสิบ เอ็กซ์ ถ้า
เห็นไหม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 อย่างเงี้ยชัดๆอย่างเงี้ยเอาชัดๆซ้ายตัวซ้ายตัว
ถ้าเป็นอ่ะถอนอ่าอ่า ไม่ อ่ะ
พี่สกอ่ะ
อ้าวไม่ได้กดอัด
แหม
เฮ้ยจริงเหรอ
อาร์ต
หล่อเล่น
จังหวะเนี้ยสวยถอนสวยเลย เอ้า เขาจะเอาอาการทุ่น
ไม่ช่วยช้อนด้วยนะ แบบ อยากให้พี่ดูโดดเด่นไง ใช่ไหม
เบื่อมึง เห็นไหมเห็นถอนไหมถอนละเห็นมันถอนป่ะมันถอนแล้วมันก็กดเลย
จุม
หายไป
ตรงนี้ก็จะเป็น
หลังจากพี่ป๊อปมาตกเองครับ ก็ทำแต้มอย่างต่อเนื่องครับ ตกเข้าปากทั้งตอกนะครับ ทั้งถอนนะครับ เอ่อ ผมว่าวิธีการตกแบบนี้ เอ่อ ถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมคงจะต้องเอามาปรับเปลี่ยน การวัดนิดหนึ่งนะครับ เพราะผมจะเป็นคนที่ติดวัดเร็ว ดังนั้นเวลาที่ผมวัดเร็วแล้วเนี่ย อาการมันยังไม่ชัดสำหรับผมนะครับ ยังมีอาการที่เกี่ยวข้างได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ที่สังเกตคือเวลาเขาถอนเนี่ย เขาถอนขึ้นจริงๆ แล้วก็ตอกลงแบบจริงจังเลยนะครับ เอ่อ หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับน้าๆที่อยากจะลองทดลองตกในสไตล์อย่างนี้นะครับ มันมีความชัดเจนและชัวร์เห็นค่าได้ชัดเจนครับ เพียงแต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยน การกระทำของเราเท่านั้นเองครับ ให้เข้ากับ อาการของทุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าได้แคร์ใคร ถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.